ตั้งเป้าไม่เป็นควรเริ่มจากตรงไหน จริงๆ พี่ว่าต้องเริ่มจากการเข้าใจตัวเอง ถ้าแบ่งเป็น สี่ step ง่ายๆ ถ้าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างแรกก่อน ให้เราเริ่มต้นจากภาพใหญ่หรือเราเรียกว่า start with why ตั้งคำถามกับตัวเองว่าอีก สาม ปีอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะไปอยู่ตรงไหน หรือเราอยากทำอะไรให้สำเร็จ จากนั้นให้เปลี่ยนภาพใหญ่ที่เราอยากเป็นมากลายเป็นหัวข้อที่เราต้องโฟกัส เช่น เราบอกว่าเราอยากเติบโตไปเป็นหัวหน้างานใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดอยู่ ฉะนั้นเราก็ต้องไปหาว่ามันมีหัวข้ออะไรบ้างที่เราต้องเรียนรู้ต้องทำต้องโฟกัส เพื่อให้เรากลายเป็นหัวหน้างานในอนาคตได้ จากนั้นครับขั้นตอนที่ สาม ให้เราตั้งเป้าหมายกับหัวข้อเหล่านั้น เช่น เราต้องเรียนรู้เรื่องการทำคอนเทนต์ เราต้องเรียนรู้เรื่องการทำกลยุทธ์ทางการตลาดใช่ไหมครับ ให้เราตั้งเป้าเลยว่าเราจะใช้เวลาเรียนรู้เท่าไหร่ แล้วตัวชี้วัดอะไรที่เราต้องทำให้ได้ เพื่อจะยืนยันว่าสิ่งนี้สำเร็จแล้ว หัวข้อนี้สำเร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือให้เราซอยหัวข้อนั้นให้กลายเป็นบันไดเล็กๆครับหมายความว่าโอเค เราบอกว่าเราอยากจะเรียนรู้เรื่องกลยุทธ์การตลาด แน่นอนครับว่ากลยุทธ์การตลาดมันกว้างมากเลยนะ งั้นเราก็มาย่อยให้เป็นบันไดเล็กๆว่าบันไดขั้นแรกต้องเรียนรู้อะไรก่อน ขั้น สอง ขั้น สาม ขั้น สี่ เรียนรู้อะไรก่อน พอเรียนรู้ครบ สิบ ขั้น มันทำให้เกิดภาพใหญ่ที่เรียกว่ากลยุทธ์ทางการตลาด งั้น สี่ ขั้นตอนง่ายๆนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้จะเริ่มอย่างไร เริ่มด้วย สี่ ขั้นตอนนี้ครับ รับรองว่าทำได้แน่นอน